สารคามนี้งามนัก งามด้วยรัก งามด้วยรู้คู่ถิ่นสยาม สืบสมบัติวัฒนธรรมอันดีงาม สารคามคือคุณค่าสารขน อีกหนึ่งคำขวัญประจำจังหวัดมหาสารคามนะครับ แต่ว่าที่พี่น้องได้ยินกันอย่างแพร่หลายนี่ก็สิมีคำขวัญที่ชัดเจนเลยก็คือ พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักศิลานครนะครับ วันนี้ผมแต่งตัวนะครับ เป็นทางผู้จัดเพิ่นบีบมาว่าเป็นชุดเจ้าเมือง อันนี้ก็คือผู้จัดจัดหาให้นะครับ มันจะเป็นเสื่อแบบเสื่อผ้าโบราณนะครับ เป็นผ้าแล้วก็เป็นทรงโบราณนะครับ รวมถึงผ้านี่โบราณบ่โบราณพี่น้อง เทิงขาด เทิงขาด เทิงหงอกนะครับ แต่ว่าเพิ่นอยากให้ออกมาในลักษณะนี้นะครับ ก็จะแต่งตัวไปร่วมขบวนแห่ฉลอง 160 ปีเมืองมหาสารคามนะครับ แล้วก็ตอน 4 โมงแลงก็สิมีการฟ้อนบวงสรวงอยู่ศาลหลักเมืองนะครับ หรือว่าหอนาฬิกาจังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่น้องก็สามารถไปเบิ่ง ไปร่วมชม แล้วก็ไปร่วมงานอันสำคัญนี้ได้ โดยเฉพาะพี่น้องสารคามเองเนี่ยฮะ เป็นเมืองที่บ่ธรรมดาเด้ครับ เป็นเมืองที่มีหลากหลายอารยธรรม หลากหลายวัฒนธรรม เป็นเมืองของคนเก่งคนดีอีกเมืองหนึ่งนะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่เมืองท่องเที่ยว ไม่มีทะเล ไม่มีภูเขา แต่ว่าความงามทางด้านวัฒนธรรมของเฮานี่ก็เต็มเปี่ยมไปทุกๆ ตารางกิโลเมตรเช่นเดียวกันนะฮะ มื้อนี้ชาวสารคามของเฮาต้องมาแสดงพลังนะครับ พลังฮักบ้านเกิด คือจั่งผมบอยศิริชัย แล้วก็ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับ สิไปร่วมขบวน รวมถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็อินฟลูคนมีชื่อเสียงหลายๆ คน ศิลปินนักร้อง มื้อนี้ก็สิได้เจอกันนะฮะ ตื่นเต้น เพิ่นนัดบ่าย 2 แต่ผมแต่งตัวแล้วตั้งแต่เที่ยงนะครับผม แล้วก็ท่ารำนี่ยังบ่ทันได้ชัวร์อยู่เด้ครับ แต่งตัวแล้วเพื่อสิมาเบิ่งท่ารำไว้นะครับ เพื่อเป็นไกด์จักหน่อยหนึ่งนะครับ ไปฮอดก็สิไปจกตาเอา <laughs> ผิดแน่ถืกแน่ก็เอารอยยิ้มสู้ไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็มาเจอกันนะครับ ที่หอนาฬิกาจังหวัดมหาสารคามนะครับ หมอลำใจเกินร้อยของเฮานี่ก็เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดนะครับ ที่จริงแล้วมหาสารคามนี่คือเป็นจังหวัดที่อยู่ทางตอนกลางเนาะ อยู่ในแอ่งโคราช ก็สิมีอารยธรรม มี เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มศิลปะวัฒนธรรมหมอลำหมอแคน หมอลำหมอแคนก็สิหลาย เกี่ยวกับการแสดง เกี่ยวกับหมอลำพื้นบ้านอิหยังก็สิหลายนะฮะ เป็นจังหวัดที่มีหมอลำกลอนหลายที่สุด แล้วก็มีสังวาส มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็แต่ว่าวงหมอลำใจเกินร้อยของเฮานี่เป็นหมอลำหมู่หมอลำเรื่อง ซึ่งผมเอาทำนองขอนแก่นมา